3 เทคนิคนะครับ เล่นสล็อตยังไงให้ได้ก่อนหมดเดือนนี้นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น วิดีโอต่อไปนี้มีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีเพื่อนๆชาว slotxo ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับช่องปุ๊ระเบิดดวงเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะพามาเล่นเกมโรม่านะครับเป็นคอนเทนต์นะครับ3เทคนิคนะครับเล่นสล็อตยังไงให้ได้ก่อนหมดเดือนนี้นะหรือเดือน 11 นั่นเองนะจ๊ะ ก็จะมาบอก3เทคนิคที่ปุ๊เล่นอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ ก็จะเริ่มด้วยเทคนิคข้อแรกก่อนเลยนะครับนะก็เล่น bet ระดับกลางนะครับกำลังดีนะเราจะไม่ลงต่ำสุดนะครับหรือจะไม่ขึ้นถึง150นะครับ ปุ๊เองนะครับตอนนี้จะเล่นนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับน้อยที่สุดนะครับจะเป็น bet 6นะครับ6 9 แล้วก็15นะครับนะจะเริ่มด้วย bet เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ โอ้โหเดี๋ยวตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับสำหรับหลายๆคนที่ เพิ่งเข้ามานะครับ ช่องปุ๊นะครับตอนนี้ก็จะลงในช่องปุ๊ XO อย่างเดียวแล้วนะครับนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ปุ๊ ทุยลิ้นพันนะครับขออภัยด้วย ก็เป็นปุ๊ระเบิดดวงเช่นเดิมนะครับนะจะอยู่ในช่องปุ๊ XO เนาะโอ้โหแล้วเข้า free spin มาสวยๆก่อนเลยนะครับนะ ช่วงนี้นะครับเกม slotxo นะครับก็มี เขาเรียกว่าจัดกิจกรรมนะครับเห็นตอนเข้ามาเนาะโอ้โหแจ็คพอตใหญ่นะครับแจกเป็นยูสนะครับโอ้โห ก็ ลองดูได้นะครับสำหรับ ปุ๊เองนะครับตอนนี้ก็สมัครไว้อยู่หลายยูสทีเดียวเชียวนะครับทางเว็บที่ปุ๊เล่นอยู่เนาะ ก็ เข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้นะครับในเกม slotxo นั่นเองนะ ข้อแรกก่อนนะครับก็คือเราจะเล่น bet ในระดับกลางนะครับวันนี้เราจะไม่ขึ้นถึงสูงถึง150นะเราจะเล่นแค่ ต่ำสุดคือ6นะครับสูงสุดก็อยู่ที่60เนาะเป็น bet ระดับกลางนะจ๊ะ ได้มาก่อนนะครับกลับมา54นะครับตอนนี้ วันนี้เราเอาทุนมาค่อนข้างสูงนะครับ400เลยนะเพราะการเล่น bet ระดับกลางนะครับต้องใช้ทุนเยอะ อยู่พอสมควรนะ โอ้โห winner เพิ่งออกไปอีกแล้วนะครับตอนนี้ โอ้จะแจ็คพอตไม่ถึงเราสักทีนะไม่เข้าใจนะครับ ข้อแรกใช่ไหมครับเล่น bet ระดับกลางเนาะ แล้วก็ไปสู่ข้อที่2เลยนะครับ ที่ปุชายเล่นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ ให้เล่นอย่างต่ำนะครับก็คือ5นาทีนั่นเองนะ จาก จากที่ปุ๊เล่นเกมโรม่ามานะครับ หรือไปศึกษาตามหลายๆช่องนะครับ จะไม่ค่อยมีคลิปที่เล่นแบบ 2 นาที 1 นาทีนะครับ เขาจะเล่นต่ำๆเลยก็คือ 5 นาทีถึง 7 นาทีนะครับ บางทีนะครับสูงไปถึง 15 หรือ 20 เลยนะครับ เป็นเกมที่ต้องใช้เวลานะครับนะ เพราะฉะนั้นให้ไล่ bet ต่ำที่สุดที่เราคิดว่าเราจะเล่นไปก่อนนะครับ ช่วงแรกนะ จากนั้นนะครับค่อยเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ยังไม่มีดอกหนักๆนะครับ แต่เข้ามา combo อยู่ตอนแรกใน5 combo นะครับ วันนี้เปิดมาก็สวยอยู่นะ ตอนนี้ขอเพิ่ม bet เป็น 12 นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้แถมให้นะครับ การเปิด Turbo Mode ช่วงนี้นะครับ ทางปูเองก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจัดกับแบบ เล่นธรรมดาไปนะครับ หมุนธรรมดาเพื่อกินเวลาไปก่อนนะ Turbo Mode เป็นการหมุนเกมให้เร็วนะครับ แต่ช่วงนี้เร็วไปก็ไม่ช่วยอะไรเนาะ ตอนนี้ก็เหลือตังค์300แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เรา ขอเพิ่ม bet เป็นที่ 45 นะ เอาโห แล้วมาวายสวยๆนะครับ วายสวยๆได้ลายโล่ไปทั้งแถวนะ อย่างนี้ โอ้โห แต่วายมาเยอะขนาดนี้ไม่น่าจะได้แค่แถวเดียวเนาะ โอ้ก็แอบเสียดายอยู่นะครับ แต่ก็ยังดีกว่าเสียนะครับ bet 45 เมื่อกี้นะครับ สร้างปาฏิหาริย์มา 225 ไปก่อนนะครับ โอ้โห เสียดายตรงกลางน่าจะเป็นคอลอสเซียมนะครับ ถ้าเกมนี้เราได้คอลอสเซียม 3 แถวนะครับ เราก็จะได้ไปตีสิงโตนั่นเองนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ สิงโตก็น่าจะฤดูจำศีลนะครับ โอ้โห หน้าหนาวแล้วออกยากจัดเลยนะครับ ตอนนี้เราอัด bet สูงไป 45 นะครับนะ ถึงมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะ แต่อย่างที่ปูบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ข้อแรกใช่ไหมให้ เล่น bet ระดับกลางนะครับ เราจะอยู่ที่เท่านี้เนาะ 45 นะครับ 30 นะ ตอนนี้ขอลด bet ไปที่ 30 นะครับ แล้วก็เล่นอย่างต่ำนะครับ คือ 5 นาทีขึ้นไปนั่นเองนะ หลักๆเลยนะครับ 2 ข้อนี้ก็จำไว้นะครับสำหรับปูเองจะเล่นแบบนี้นะครับ โอ้โห แล้วโล่มาเกือบสวยนะครับ แต่องุ่นดันมันอยู่แถวสุดท้ายแทนนะครับ โอ้โห ถ้าเลื่อนวายนะครับ ลงมาแทนเมื่อกี้ก็ได้อีกเต็มแถวนะ แล้วจุดที่2 combo ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะครับ ดอกนี้ได้มา 20 ก่อนนะครับ เงินก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับนะ เป็นตัวเกมนะครับของโอ้โหเสียดายอีกแล้วองุ่นนะครับ ชอบมาผิดจังหวะนะครับ ไม่ใช่ต้องเป็นคอลอสเซียมนะครับ มาเมื่อกี้นะ ได้มาอีกเต็มแถวไปก่อนนะครับ ยื้อชีวิตไปก่อนนะครับ 160 นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่ 300 นะครับ ตอนนี้สงสัยจะล่อให้เราขึ้นเป็นสูงนะครับนะ ไม่ไปไหนเลยนะ ได้ดอกนี้อีก70นะครับ แล้วไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับได้คอมโบมารอบเดียวแล้วยังไม่มีการตีสิงโตเลยนะครับ โอ้โหค่อนข้างแจกยากเลยนะครับ อันนี้ วันนี้นะครับปูไปดู ตารางนะครับหรือโปรแกรมที่เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมแฮกสล็อตที่เพื่อนๆให้มานะเขาบอกว่าโรม่าโอกาสแตกแค่ 61% นะครับก็ เข้มจริงๆนะ <laughs> อากาศแตกที่บอกน่าจะเป็นการที่แบบ ฟังก์ชันของเกมนะครับนะพวก สิงโตนะครับพวก อะไรล่ะ combo อะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ โอ้โหกลับมาที่200อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ขออภัยนะครับเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดอกนี้มา180นะครับกับ2คอมโบแล้วจะต่ออีกไหมโอ้โหไม่มานะครับ โอ้โหยืนที่2คอมโบอยู่นะตอนนี้ ยังไม่มีดอกแตกหนักๆมาให้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เบ็ดเป็นที่60โอเคนะครับดอกนี้ได้มา180แล้ว คอมโบมาหนักๆอย่างนี้นะครับแล้วมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหเสียดายนะครับ ได้มาก่อน540นะครับรวมของเก่าเกือบอีก200นะครับเป็น773นะครับตอนนี้นะ ก็เข้า เกือบเท่าหนึ่งนะครับของทุนที่เอามานะครับแต่ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเสี่ยงเล่นต่อไหมนะครับนะถึงขนาดนี้แล้วจริงๆก็พอได้ก็น่าจะต้องพอนะครับนะ แต่อยากลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะเบ็ด60อย่างน้อยก็เหลือ700นะครับได้กลับมา300ก็ยังดีอยู่นะ ข้อสุดท้ายนะครับในข้อ3เลยที่อยากบอกไว้ก็คือเล่นได้แล้วนะครับให้รู้จักพอนะครับไม่รู้จักหยุดนะนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วลองมาดอกนี้แล้วลองมาดอกนี้ได้สวยๆอีก300เพื่อนๆได้โล่มาสวยๆเต็มกระดานนะครับ โอเคอย่างนี้ได้2เท่านะพอแน่นอนนะครับ 1,000 นะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับนะฝากกดซับกดไลค์นะครับเพื่อร่วมสนุกกิจกรรมกันด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยล่ะวันนี้ก็พอแค่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ